เลิกถามว่า how are you นักวิจัย Harvard แนะนำวิธีการเปิดบทสนทนาที่คนประสบความสำเร็จใช้กัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai podcast คุณอยู่กับผม ไว ธนาวัฒน์ มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้ง Priceza ครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาชวนคุยกันถึงสิ่งที่เรียกว่า small talk small talk ที่ว่านี้มันคืออะไรครับ มันไม่ใช่สายหูฟังที่เราเอาไว้เสียบกับโทรศัพท์มือถือที่เอาไว้พูดคุยกันนะครับ แต่มันเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่เราเอาไว้ใช้ในการเปิดบทสนทนาสั้นๆ เวลาเราไปเจอใครก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราไปเดินห้างแล้วเราไปเจอเพื่อนที่เราไม่ได้พบเจอกันมาหรือพูดคุยกันมาตั้งนาน ทำยังไงเราถึงจะสามารถเปิดบทสนทนาที่ทำให้เกิดการเชื่อมโยงกัน ถามสารทุกข์สุขดิบกันทำให้ทั้งคู่เนี่ยรู้สึกว่าใกล้ชิดกันมากขึ้น และรู้สึกดีกันมากขึ้น หรือแม้กระทั่งที่ว่าในการทำงานกันทุกวันนี้นะครับ ครั้งสุดท้ายที่คุณไปประชุมกับเพื่อนร่วมงาน เวลาคุณเข้าไปในห้องประชุมเนี่ย การประชุมมันไม่ได้ที่จะเริ่มต้นทันทีคุยเนื้องานทันที โดยที่ไม่มีการถามสารทุกข์สุขดิบ พูดคุยกัน catch up กันกับเพื่อนที่นั่งข้างๆคุณ เพื่อนที่นั่งข้างๆทางซ้ายทางขวาของคุณ เพื่อให้แต่ละคนเกิดการเชื่อมโยงกันก่อน ที่เราจะมาโฟกัสทำงานร่วมกัน Small talk เนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ในโลกของการทำงานและโลกของการใช้ชีวิตครับ เพราะมนุษย์เนี่ยชอบที่จะเรียกว่าเชื่อมโยงกับผู้คนครับ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมเนาะต้องการที่จะเรียกว่าอยู่ในสังคม และรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ไม่ว่าจะเป็นสังคมเล็กอย่างครอบครัว หรือสังคมใหญ่ขึ้นมาระดับบริษัท หรือแม้กระทั่งระดับประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับว่าอะไรคือเทคนิค เจ็ด ประการด้วยกันครับ ที่นักวิจัย Harvard เนี่ยเขาทำการเรียกว่าเข้าไปวิจัยเลยนะครับ เขาทำการวิจัยครับจากบทสนทนามากกว่า สามร้อย บทสนทนาครับ เพื่อค้นหาว่าการเปิดบทสนทนาแบบ small talk แบบนี้ใช้วิธีการไหนดีที่มันดีกว่าการที่แค่ถามว่า how are you คุณเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งการถามว่า how are you เนี่ยในหลาย ๆ ครั้งนะครับ ก็คือว่าเราเนี่ยถามไปอย่างนั้นเองอะครับ โดยที่เราก็ไม่ได้คาดหวังคำตอบแล้วนะว่าโอเค ผมก็รู้สึกผมก็โอเคนะ ผมรู้สึกดีนะ คนที่ตอบกลับมามีใครบ้างไหมครับ ที่ถาม how are you ไป คนที่ได้รับคำถามนี้ไปตอบกลับมาว่าผมรู้สึกแย่จังเลย ซึ่งไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเปิดบทสนทนาแบบไหนดีที่ทำให้ทั้งคนถามและคนที่จะตอบกลับมาเนี่ยทำให้ทั้งคู่เกิดการเชื่อมโยงกันดีกว่าแค่การถามว่า how are you โอเค ไปดูกันแต่ละเทคนิคเลยนะครับ เทคนิคอันที่หนึ่งครับ เทคนิคนี้เรียกว่าเทคนิค เอ ซี ที หรือว่าย่อมาจากคำว่า act นะครับ act หรือย่อมาจากก็คือมันแปลว่าการลงมือทำ อ่านะครับ เอ ซี ที เนี่ยตัวอักษรย่อสามตัวอ่าเราไปดูกันทีละตัวนะครับ A A คืออะไรครับ A ย่อมาจากคำว่า Authenticity หรือการเป็นเนื้อแท้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะพูดคุยกันกับคู่สนทนานะครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามนะครับ ไม่ว่าเราจะถามคำถามอะไรก็ตามนะครับ ขอให้ถามมาจากความที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นตัวคุณ คุณรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เวลาคุณจะเปิดคำถามนั้นไป เวลาคุณจะพูดอะไร คุณรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับ เพราะถ้าคุณไม่รู้สึกอย่างนั้นเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าคุณเฟก ซึ่งแน่นอน เวลาเราถามคำถามไปแล้วเวลาเรารู้สึกว่าเราเฟกเนี่ย คู่สนทนาเขารู้สึกได้นะครับ ไม่ว่าเราจะพยายามเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ดีที่สุดก็คือคุณเป็นเนื้อแท้ คุณเป็นตัวของคุณเอง ถ้าคุณรู้สึกอะไร คุณก็สื่อสารออกไปอย่างที่คุณรู้สึก ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราเข้าร่วมประชุมกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง เรารู้นะครับว่าเพื่อนร่วมงานคนนี้เนี่ย เมื่อวานเนี่ยเขาลาป่วยครับ แล้วก็เอ่อได้ข่าวมาว่าเขาเอ่อไปหาหมอนะครับ แล้วก็ค่อนข้างรุนแรงอ่ะคุณอาจจะทักทายด้วยความห่วงใย ถ้าคุณรู้สึกห่วงใยนะ คุณต้องรู้สึกว่าคุณห่วงใยเขาจริงๆ และคุณอยากจะถามสารทุกข์สุขดิบถามถามถึงสุขภาพ เขาอย่างเป็นเนื้อแท้จริงๆ ให้คุณถามคำถามออกไปนะครับ ถามว่าโอเค คุณเป็นยังไงบ้าง ได้ข่าวว่าเมื่อวานคุณไปหาหมอมา ตอนนี้ดีขึ้นบ้างหรือยังอ่าซึ่งมันต้องสื่อสารออกไปทั้งในแง่ของคำพูดและสีหน้าแววตาของคุณมันต้องไปทั้งหมดพร้อมๆกันนะครับ อันนี้คือตัว A Authenticity ตัวที่สองครับ Connection อ่านะครับ เป็นวิธีการในการสร้างการเชื่อมโยงกัน Small talk เนี่ยมันเป็นอะไรที่คุณเองกับคู่สนทนาเนี่ยนะครับ เวลาเรามาพบเจอกันนะครับ การที่เราจะเริ่มบทสนทนาเพื่อที่จะมาพูดคุยกันสักเรื่องนึงเนี่ย ถ้าเราสามารถเปิดบทสนทนาที่ทำให้เกิดการเชื่อมโยงกันได้ก่อนเนี่ย มันจะทำให้บทสนทนาที่เราอยากจะพูดคุยกับเขาเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยมันจะ smooth แล้วมันทำให้อารมณ์และเรียกว่าอารมณ์ของบทสนทนาที่เราอยากจะคุยเนี่ยมันไปเป็นไปได้ด้วยดีนะฮะ เพราะฉะนั้น Connection ครับ สร้างการเชื่อมโยง ผมยกตัวอย่างแบบนี้ครับ อย่างเช่นออตอนที่ผมเองประชุมนะครับ ผมประชุมกับลูกน้องในทีมนะครับ ผมก็สังเกตนะครับ ผมก็จะหมั่นบอกให้ลูกน้องเนี่ยเปิดวิดีโอเพื่อผมจะเปิดตาแล้วก็มองเห็นครับว่าตอนนี้เนี่ยลูกทีมของผมแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง หน้าตาเป็นยังไง รู้สึกยังไง สีหน้าแววตาเป็นยังไงนะครับ ผมก็สังเกตครับว่า อ๋อ มีวันหนึ่งครับ เอ่อ ลูก ลูกทีมผมนะครับ คนหนึ่งไปตัดผมมา ผมทรงใหม่เลยนะครับ ประกอบกับผมเองเนี่ย ก็เพิ่งไปตัดผมมาเมื่อไม่กี่วันก่อนเช่นกัน ผมก็ทักเลยครับว่า เฮ้ย คุณไปตัดผมมาใช่ไหม เป็นยังไงบ้าง โดยเฉพาะช่วงโควิดแบบนี้เนี่ย ร้านทำผมมันเพิ่งเปิด แล้วก็ผมก็เลยแชร์ประสบการณ์กับเขาครับ ว่าผมเนี่ยเวลาจะไปตัดผมนะ ผมต้องจองล่วงหน้าด้วยนะ เพราะว่าร้านตัดผมเนี่ยเขาไม่ได้เปิดให้เราไปนั่งรอที่ร้านแล้วอ่าก็แชร์ประสบการณ์กัน เขาเองก็แชร์เช่นกันว่าอ๋อของเขาเนี่ยไปตัดที่บ้านของช่างตัดผมเลย มันทำให้เกิดการเชื่อมโยงกันครับว่าเขากับผมเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีบทสนทนาที่มันทำให้เขากับผมมันเชื่อมโยงถึงกัน ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในเรื่องอื่นๆ อันนี้คือตัว C นะครับ ตัวต่อมาก็คือว่าตัว T ตัว T ย่อมาจากคำว่า taste อ่าเพราะฉะนั้นบทสนทนาเนี่ยมันจะเป็นการดีมากๆเลยนะครับ ถ้ามันส่งมันแสดงให้เห็นถึงรสนิยมหรือบุคลิกของคุณนะครับ อะไรคือบทสนทนาที่มันทำให้สื่อสารถึงบุคลิกของคุณ ยกตัวอย่างเช่น ผมอาจจะแชร์อย่างนี้ครับว่าผมรู้ว่าคนที่ผมคุยด้วยเนี่ยล่าสุดเขาเพิ่งทีมงานสมมุติเป็นทีมงานแล้วกัน อารมณ์แบบทีมงาน ผมรู้ว่าเฮ้ยทีมงานเนี่ยเขาเพิ่งไปเรียนออนไลน์มาช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมก็อาจจะเปิดบทสนทนาว่าเออเนี่ยพี่เองเนี่ยก็เพิ่งไปลงเรียนออนไลน์มาเหมือนกันนะ ซึ่งคอร์สที่พี่ไปเรียนเนี่ยเป็น topic เหล่านี้นะมันทำให้ ทั้งผมเองแล้วก็เรียกว่าลูกทีมผมที่ผมคุยด้วยเนี่ยเกิดการเชื่อมโยงกัน แล้วมันสื่อให้เห็นถึง เรียกว่าบุคลิกหรือว่า hobby งานอดิเรกบางอย่างของผมว่าผมเป็นคนชอบที่จะช่วงโดยเฉพาะช่วงนี้นะเป็นช่วงที่แบบเออโควิดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเรียนเนี่ยมันก็เป็นการเรียนส่วนใหญ่ทั้งสิ้นเลยก็เป็นการเรียนแบบออนไลน์ ผมก็เลยเรียกว่าเกิดการเชื่อมโยงกันว่าเฮ้ยเขาเรียนออนไลน์ ผมก็เรียนออนไลน์ แล้วมันก็สื่อให้เห็นถึง งานอดิเรกที่ผมต้องการชอบที่จะเรียนรู้นะครับผมชอบที่จะเรียนรู้หาความรู้ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็แบ่งปันไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็น topic แบบเนี้ยมันก็เป็น topic ที่มัน เรียกว่า ทำให้เห็นถึง งานอดิเรกของคุณเรื่องที่มันส่วนตัวกับคุณนะครับก็โดยสรุปครับเทคนิคข้อที่หนึ่งนะครับ เอ ซี ที หรือย่อมาจากว่า แอค นะครับ A Authenticity ความเป็นเนื้อแท้ C Connection การเชื่อมโยง Taste การแสดงบุคลิกรสนิยมของคุณออกมานะครับอันนี้ผ่านไปแค่ข้อเดียวนะครับมีทั้งหมดเจ็ดข้อข้อที่สองครับ Move beyond hourly update นะครับ งานวิจัยตัวนี้เนี่ยเขาแนะนำแบบนี้ครับเขาบอกว่าแทนที่เรา คือเขาบอกอย่างนี้เขาบอกให้หลีกเลี่ยงที่จะถามคำถามอะไรที่มันแบบซ้ำซากจำเจที่คนทั่วๆไปก็ถามกันน่ะยกตัวอย่างเช่น เออเวลานี้กี่โมงแล้วอ่ะ เออหรือเฮ้ยอากาศช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะ งานวิจัยตัวนี้เขาบอกว่าการถามแบบนี้เนี่ยมันเป็นคำถามที่มันรู้สึกซ้ำซากจำเจใครๆเขาก็ทำถามกัน นะครับซึ่ง คำถามแบบนี้เนี่ยเขาไม่แนะนำไม่ค่อยแนะนำนะครับ โดยมีข้อยกเว้นแบบนี้นะฮะข้อยกเว้นก็คือว่านอกเสียจากว่าคู่สนทนาที่เราพูดคุยด้วยเนี่ยเขาเขาเขาเป็นคนที่สนใจในเรื่องนั้นมากๆจริงๆนะฮะยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างสถานการณ์แบบนี้แล้วกันครับ สมมติช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้ที่ คนไม่ค่อยขับรถกัน คนทำงานจากที่บ้านกันนะครับ การที่เรายกสถานการณ์เราพูดถึงสถานการณ์รถติดการเดินทางแบบนี้ ผมรู้สึกว่ามันโอเคนะนะครับ ผมอาจจะยกตัวอย่างว่าเฮ้ยเออพี่เนี่ยเพิ่งขับรถไปที่ออฟฟิศเนี่ยจากปกติโดยปกตินะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทีมงานของเราทำงานแบบ work from home กัน ผมอาจจะยกตัวอย่างว่าเฮ้ยขับรถไปทำงานตอนเช้าช่วงนี้รถไม่ติดเลยนะ หรือว่าอ๋อเฮ้ยรถเริ่มกลับมาติดแล้วนะ เพราะคนเริ่มกลับไปทำงานกันแล้ว แบบนี้มันเป็นเรื่องที่มันไม่ปกตินะครับ เพราะฉะนั้น ลองลองนึกถึง topic อื่นๆดีกว่าครับ ถ้าอะไรที่มันรู้สึกว่าคนอื่นก็พูดคุยกันน่ะก็พูดคุยกันแต่เรื่องนี้แหละนะครับ ก็พยายามอย่าไปแตะมันละกันนะครับ เพราะมันรู้สึกว่าคนก็จะตอบไปงั้นๆแหละ ตอบเสร็จปุ๊บก็ไม่รู้จะคุยอะไรกันต่อนะครับ ก็เน้นไปเรื่องที่ว่า พูดคุยอะไรที่มันรู้สึกมันเป็นเรื่องราวที่มันส่วนตัวกันกับคนทั้งคู่ แล้วก็ใช้หลักการที่ผมเล่าไปเนาะ เอ ซี ที เนาะให้มันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง personal ของเรากับเขา แล้วมันเกิดการเชื่อมโยงซึ่งกันและกันแบบเนี้ยเป็นอะไรที่มันดีกว่า นะครับ อันนี้ข้อที่สอง ไปสู่ข้อที่สามกัน ข้อที่สามนะครับ be in the moment and observe your surrounding ก็คืออยู่กับปัจจุบันนะครับ อยู่กับปัจจุบันและสังเกตไปรอบๆตัวคุณครับ ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างก็คือช่วงนี้เองเนี่ยเป็นช่วงที่ คนทำงานแบบ work from home กันนะครับ แล้วก็การประชุมกันเนี่ยก็เป็นการประชุมผ่านทาง video conference นะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำให้ทีมงานที่ผมเข้าร่วมประชุมเสมอๆเลยนะครับ ก็คือว่าให้ทุกคนที่เข้าร่วมประชุมเนี่ย ให้เปิดวิดีโอครับ เปิดกล้อง นะครับ เปิดกล้องมาให้เห็นครับ เพราะว่าการที่เราเออแต่ละคนเปิดกล้องขึ้นมาให้เห็นเนี่ย มันส่งให้เห็นถึงข้อดีหลายๆข้อด้วยกันนะครับ ข้อดีอันนึงที่เห็นชัดมากเลยในข้อนี้เลยนะครับ ก็คือมันทำให้เราเห็นว่าสภาวะแวดล้อมในห้องเขาที่เขานั่งทำงานอยู่เนี่ย มันเป็นอย่างไร นะครับ ยกตัวอย่างเช่นบางคนนะ โอ้โห ตกแต่งมีมีทีมงานผมคนหนึ่งนะครับ ด้านหลังเนี่ยมองไปเห็นเห็นเลยนะ โอ้โห มี หุ่นยนต์กันดั้ม นะครับ โอ้โห วางเรียงอยู่เต็มตู้เลยนะครับ วันนั้นเองผมเลยสามารถที่จะทักทายคุยกับเขาได้ว่า โอ้โห เออน้องเป็นคนที่ชอบ เรียกว่าชอบต่อกันพลาใช่ไหมกันพลานี่มันเป็นคำย่อของพวกเอ่อกันดั้มหุ่นยนต์กันดั้มแบบพลาสติกนะครับเขาย่อว่ากันพลา ก็คือเกิดการเชื่อมโยงกันว่าผมเองก็มีรสนิยมที่ชอบในกันดั้มเช่นกันชอบดูการ์ตูนกันดั้มอะไรแบบนี้นะครับ ก็เกิดบทสนทนาที่ต่อเนื่องกันได้ เพราะฉะนั้นเขาใช้คำนี้ครับว่า open your eyes before you open your mouth ก็คือก่อนที่คุณจะ พูดอะไรออกไปเนี่ยให้คุณเปิดตาคุณให้กว้าง แล้วมองไปครับว่าบุคคลที่คุณจะคุยด้วยเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะแวดล้อมสภาพแวดล้อมแบบใด เขาอยู่ในมูดแบบไหนอารมณ์แบบไหนนะครับคุณจะได้สามารถที่จะเปิดบทสนทนากับเขาได้เป็นอย่างดีนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งดีกว่าก่อนที่เราจะจบ episode นี้กันนะครับ ตัวอย่างนี้เนี่ยผมไปประชุมกับลูกค้าครับแล้วก็ผมพาลูกทีมผมไปด้วยครับ ผมอยากจะชมเชยลูกทีมผมนะครับคนหนึ่งเนี่ย ลูกทีมผมคนนี้เนี่ยเขาเอ่อเขาเรียนมาทางสาย art นะครับเชิงแบบศิลปะแบบนี้เนี่ยแล้วพอดีเนี่ย เอ่อเราเนี่ยได้เข้าไปประชุมในห้องทำงานส่วนตัวกันของเอ่อของลูกค้านะครับเขาเป็นตำแหน่ง ซี อี โอ ตลอดทางที่เราเข้าเดินเข้าไปก่อนที่เราจะไปห้องทำงานของคุณ ซี อี โอ ลูกค้าของผมเนี่ย จะเห็นเลยว่ามีการตกแต่งรูปภาพที่เป็น art นะครับ แบบผมผมเรียกไม่ถูกนะว่ามันเป็น art แบบไหนนะมันเป็นคำเฉพาะแบบหนึ่งครับ ก่อนที่เราจะประชุมกันเสร็จเนี่ยลูกทีมผมก็ทักถามพอดีสังเกตลูกทีมผมเขาสังเกตเห็นครับว่าในห้องทำงานของคุณ ซี อี โอ เนี่ยก็มีการแต่งรูปที่เป็น art style เนี้ยไว้ในหลายๆจุดด้วยกันลูกทีมผมก็เลยถามว่าเฮ้ย art แบบนี้เนี่ยเป็น art เอ่อสไตล์แบบนี้เนี่ยเออมันเป็น art ที่ค่อนข้างที่จะเออน่าสนใจมากๆเลยนะ แล้วก็เออเป็น art ที่เดี๋ยวนี้เนี่ยหาศิลปินทำ art แบบเนี้ยได้ยากมากแหละ พูดคำนี้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ซี อี โอ คนนั้นเนี่ย ตอบกลับมาได้ว่าเฮ้ยโอ้คุณรู้ art แบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยเออมันเป็น art ที่ผมเออค่อนข้างชอบเป็นพิเศษเลยนะแล้วผมเองก็สะสม art แบบนี้เนี่ยแล้วก็มีการชี้ให้เห็นเลยนะอ๋อรูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่ศิลปินคนนี้เนี่ยเขาล่วงลับไปแล้วนะ หายากมากๆเลยผมเอาไว้ในห้องทำงานผมเลยแล้วเกิดการพูดคุยกันต่อเชื่อมโยงกันต่อได้เป็นอย่างดี นะครับอันนี้เป็นบทเรียนที่เออถือว่าเยี่ยมเลยนะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันทำให้จากเดิมทีเนี่ยเออเราอาจจะพูดคุยกันแต่เรื่องงานพูดคุยกันแต่เรื่องของธุรกิจแต่การที่เราสามารถที่จะเชื่อมโยงกัน ถึงเรื่องแบบนี้เนี่ยมันทำให้เออผมเองลูกทีมผมเองกับทางลูกค้าเนี่ยเกิดการเชื่อมโยงกันกับอะไรที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องแบบ personal แล้วมันทำให้บทสนทนาของเราเนี่ยมันไปในทิศทางที่มันผมรู้สึกว่ามันมัน smooth ขึ้นเนี่ย มันเป็นเป็นในทางที่มันแบบดีขึ้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงกันกับข้อนี้เป๊ะเลยครับเพราะฉะนั้นคุณต้องเรียกว่าอยู่กับปัจจุบันแล้วก็สังเกตไปรอบๆเปิดตาให้กว้างแล้วก็มองไปครับช่างสังเกตมองไปในสถานการณ์ที่คุณกำลังคุยกันกับคู่สนทนาด้วยนะครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับก็คอยติดตามข้อที่เหลือกันใน episode ถัดไป ในวันพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe Start with Wai Podcast ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ